ถอนหายใจขนาดนี้เนี่ยเพื่อนที่เมืองไทยยังไม่ติดต่อมาเหรอครับ
เอาค่ะ เหม็นตด
ผมไม่ได้ตดนะครับคุณจียอน
ล้อเล่นค่ะ เห็นพี่ไทนี่กลับไปตั้งหลายวันแล้วแต่ยังไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยค่ะ หรือว่า เกิดอะไรครับพี่ไทนี่
ผมว่าคงไม่มีอะไรหรอกครับเพราะว่าเขาบอกกันว่าคนหัวล้านเนี่ยตายยาก และเพื่อนคุณจียอนเนี่ยไม่ใช่แค่ล้านเดียวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเธอขนาดนั้นน่ะน่าจะสัก2 ล้าน
ใครเขาถามแก
โอ้ยฉันรู้ไม่ได้ถามฉันแต่อยากตอบมีอะไรไหมคะ
ไม่มีครับแต่ไม่ต้องทำงานแล้วนะกลับบ้านไปเลย
คุณจุนซาดูสิคะเออาก็ไล่ออกยาการเสียใจอะเสียใจจังเลย
อาการเสียใจกระแดะไปทางอยากเสียตัวนะ
วันนี้จะมาหาเรื่องอะไรอีกครับ
ทำไมคุณต้องมองคนที่คุณรัก และคนที่รักคุณในแง่ร้ายอย่างนี้ล่ะคะจุนซา My friend เพื่อนของฉันยุนอาซื้อขนมมาฝากค่ะ
ตกลงฉันเป็นเพื่อนคุณจริงๆเหรอคะ
จริงสิคะเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ใครจะเป็นเพื่อนคุณคะคุณยุนอาคุณจียอนอย่าเอานะขนมเนี่ยใส่ยาไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครั้งที่แล้วใส่ยาถ่านไว้ในกาแฟ ว่าแล้วทุกคนต้องไม่มีใครเชื่อใจยุนอาเลยอะ ก็ได้ เพื่อพิสูจน์ว่ายุนอาบริสุทธิ์ใจ ยุนอาจะกินให้ทุกคนดูนะคะ นี่ นี่ไงอะใส่ยาไว้จริงๆด้วยค่ะ ใส่ยามาแล้ว มันติดคอ
น้ำครับน้ำครับน้ำน้ำน้ำครับน้ำน้ำครับ
ค่ะ น้ำค่ะ
เห็นไหมล่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ทีเนี้ยเชื่อใจยุนอาหรือยังล่ะคะ เพื่อนจ๋า
ผมมีอะไรให้คุณช่วยครับ
จะให้ยากันเป็นแม่ของลูกของคุณจุนซาเหรอคะ โอ๊ย ขอจังเลยอะ
เปล่าครับ
ฮะ จะให้ยากันแกล้งเป็นเพื่อนกับยายุนอา ไม่เอาหรอกอะยากันทำไม่ได้
เพื่อผมเนี่ยคุณทำไม่ได้เหรอครับ
อะไรนะคะ
เพื่อผมคุณทำไม่ได้เหรอครับ
อะไรนะคะ
นี่ หูตึงเหรอ คุณจุนซาเขาบอกว่าเพื่อเขาอะทำไม่ได้หรือไง
ได้ยินแล้ว แต่อย่าฟังซ้ำๆอะพี่ลองฟังสิคำนี้ฟินมากเลยนะ เพื่อผม ทำไม่ได้นะคะโอ๊ย ได้สิคะ
โอ้ my friend เพื่อนของฉัน ให้ยุนอาช่วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นสิคะ ถ้าคุณจียอนไม่ให้ยุนอาช่วย แสดงว่าคุณจียอนรังเกียจนะ
ค่ะ ช่วยก็ได้ค่ะ
อ๋อ ยุนอาก็นึกว่าคุณรังเกียจ
ค่ะ คุณจียอนรังเกียจคุณค่ะ ยากันก็รังเกียจคุณจียอนที่คิดแบบนั้นกับคุณยุนอา
และแล้วเพื่อนของเธอก็รังเกียจเธอ หรือว่ามันเป็นแผนหรือเปล่าเนี่ย
ฉันก็รังเกียจเธอเหมือนกันแหละยากัน
ดี งั้นก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
และแล้วพวกมันก็แตกคอกัน ฉันต้องทำตัวเป็นคนดีหน่อยแล้ว โอ๊ย พวกคุณทำอะไรกันคะ ทะเลาะกันเพราะยุนอาหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าหรอกค่ะ ยากันรังเกียจคุณจียอนอยู่แล้ว ดูสิ สีผมนี่กับสีอึ
สีอึ
เธอสวยใจละ หน้าอย่างกับหนู แล้วหุ่นล่ะหุ่นอย่างกับคนขาดสารอาหาร
นี่เหรอ เอาอีกด่าเลยด่าเลย ด่าอีกด่าอีก ด่ากลับอีกเลยด่ากลับด่าอีก อุ้ย โอ๊ย พวกคุณอย่ามาท อย่างนี้สิคะทะเลาะกันอย่างนี้ไม่ดีเลยอ่ะยุนอารู้สึกไม่สบายใจเลยอ่ะ โอ้ย นี่ค่ะ คุณยุนอา มีแผนอะไรจะแกล้งมันอีกไหมคะอยากกันอยากแกล้งยายจียอนหัวสีอึ มีสิคะยุนอาเตรียมไว้แล้วค่ะอะไรคะ ยุนอาเอาขี้หมาแห้งใส่ไว้ในขนมปังค่ะ อ๋อคุณกินหมดไปแล้วไม่ใช่หรอมันคนละอันค่ะ อันที่ใส่ขี้หมาแห้งอยู่ในกระเป๋าโน้น ชัวร์มากฮะ ชัวร์นะคะชัวร์นะว่าใส่ไว้แล้วอะ ชัวร์ สนุกแน่
ฮะ ยุนอาเอาขี้หมาแห้งใส่ขนมปังเนี่ยนะ
ถ้าเกิดว่าคุณจียอนกินเข้าไปเนี่ย จะเป็นยังไงอะ
อร่อยมั้งพี่ คุณจุนซาเอาไงดีคะ
ทำตามแผนยุนอา
ฮะ ให้คุณจียอนกินขนมปังไส้ขี้หมาแห้งเนี่ยนะ
เปล่าครับผมมีแผน
My friend เหนื่อยไหม นี่ อันที่จริงอ่ะฉันอ่ะไม่ได้ชอบไอ้ยายแห้งนั่นหรอก
จริงเหรอ
ฉันอ่ะอยู่ข้างเธอนะ
ขอบคุณนะ my friend เพื่อนของฉัน
นี่เธอยอมเป็นเพื่อนฉันแล้วเหรอ
อ้าว ก็คุณอยู่นะบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ใช่เหรอ
งั้นเธอก็กล้ากินขนมฉันแล้วสิ
ค่ะ นี่รอแป๊บนึงนะ
ฉันเตรียมมาให้เธอโดยเฉพาะเลยนะไส้กิมจิ
ใจดีจังเลย my friend
ไม่เป็นไรจะ my friend
ขอบคุณนะ my friend หอมจังเลย กินแล้วนะ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
ฮะ
อร่อยมาก
คุณยุนอาคะ ยากันซื้อขนมมาฝากค่ะ
อู้ตาย ขอบคุณมากนะ my friend เพื่อนของฉันเนี่ยน่ารักที่สุด
กินเลยค่ะกินเลย
กินเลยเหรอ
กินด้วยกันเลย
น่ากินจุงเบย นะ
อร่อยไหม
ก็รสชาติก็แปลกๆดีอ่ะ
ไม่แปลกได้ไง นี่มันไส้อึหมา
ไม่จริงอ่ะ ก็อึหมายายจียอนกินอยู่นี่ไง
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ เพราะคุณกีเจแอบมาเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
นี่พวกเธอรวมหัวกันแกล้งฉันเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ อี
จุนซ่าดูพวกมันสิ เอาเอื้องหมาให้ฉันกินน่ะ
ก็คุณเอามาแกล้งเขาก่อนไม่ใช่เหรอครับ
แผนเนี้ยคุณจุนซาเป็นคนคิด ไม่อยากให้ใส่คุณไงคะ
ครับ
มันไม่แรงไปหรอคะให้เขากินขนมปังไส้อึหมา
ไม่ใช่ไส้อึมาหรอกครับ แต่ว่าเป็นไส้ถั่วแดงผสมกับตับ แล้วก็เอามาใส่ให้ดูเป็นอึมาเฉย
อ๋อ
จริงๆแล้วอ่ะน่าจะให้กินอึหมาจริงๆเลยเนาะ
อย่าแกล้ง
เธอนี่นะนอกจากหน้าตาไม่ดีแล้วยังจิตใจไม่ดีอีกนะ มานี่เลยไปทำงาน มานี่
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ๆผมบอกคุณแล้วไงครับว่าผมจะไม่ให้เขามาทำอะไรคุณอีก
กินด้วยกันไหมคะ อร่อยดีนะคะ อร่อยไหม <laughs> ไส้อือหมา <laughs> ล้อเล่นค่ะ
พี่แจ ฉันว่าคุณจุนซาชอบคุณจียอนแน่ๆเลยอ่ะ
คุณจุนซาเขาจะชอบใครมันก็เรื่องของเขา แกไปยุ่งอะไร
แต่ฉันก็อกหักนะสิ
แกมีอกให้หักด้วยเหรอ ฉันเห็นข้างหน้าแกทีไรเนี่ยนึกว่าข้างหลังทุกทีเลยอะ